แต่ผมหวังกับ เอ ไอ เยอะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอน เอ ไอ มาไป่ตู้มันจะดีมากๆ จนคนตกใจ แล้วก็เข้าใจ business model ทั้งหมดว่า ChatGPT เนี่ยเขาลงทุนเยอะแล้วเขาคิด ยี่สิบ เหรียญต่อคนใช่ไหมแต่ไป่ตู้คิด แปด เหรียญ ผมก็มีสมการของผมแหละว่า แปด เหรียญจะกำไรเท่านู้นเท่านี้ พอ DeepSeek มาไป่ตู้มันให้ใช้ฟรี มันมีลูกค้าเยอะที่สุดนะ ที่ยอมจ่ายตังค์แต่มันบอกต่อไปนี้มันให้ใช้ฟรีเลย หุ้นวิ่งมา ร้อยสิบ เหรียญ มากเลย เชื่อไหมว่าจนท้ายที่สุดผมอดไม่ได้ที่ต้องแบ่งให้เขานิดนึง เรารักลูกเราอะลูกเราต้องได้ส่วนใหญ่อยู่แล้ว แต่มันจะบอกสักสองร้อยนะนึกออกไหมคือมันเหมือนแบบว่า มันยังไงอะมันคนอะใครมาดีกับเราก่อนเรามีความรู้สึกหนึ่งเหมือนกันว่า ถ้าเขาดีไปถึงจุดหนึ่งแบบจริงใจนะพี่เราเราก็ไม่อยากให้เขาลำบาก พี่เขาจะมันก็จะเกิดความรักความเอาใจใส่เพราะนั้นเนี่ยเป็น business model เป็นช่องทางหนึ่งนะฮะยังไม่ได้เปิดคอร์สนะนี้มา <laughs> เผื่ออาจารย์มีเขาสนใจนะว่าทำยังไงเดี๋ยวเชิญพี่ม่อนมาเป็นวิทยากรอ่ะมันอาจจะมี tactic ไงอาจจะมีสไลด์ว่า อ่า ไปสำรวจข้างบ้านอากงอาม่าคนไหนแก่ๆไม่มีคนดูแลซื้อขนมครกไปฝาก ซื้อเหนียวมะม่วงแล้วถ้าติดแล้ว เราดูแล้วจีบติดแล้วอาม่ารักเราแล้ว เราเสิร์ฟข้าวเหนียวทุเรียนทุกวันเลย เราเร่ง speed หน่อยมากกินนะ <laughs> คนเราชีวิตก็อย่างนี้ไม่กินอยู่ไปก็ไม่มีความสุขเรามากกินดีกว่า อะไรทำนองนี้นะครับ ก็จริงๆจริง ๆ ตอนที่ไปไปเวลาที่เมื่อกี้มีคนคุยเรื่องไป่ตู้เนาะผมว่าเวลาเวลาสำคัญที่สุดอะอย่างไป่ตู้เนี่ย จริง ๆ ผมก็คิดว่ามันดีแหละ แต่ตอนที่ผมขายอะผมขายด้วย สองสาม สาเหตุเนาะเวลาเราดูแล้วเราก็ต้องติดตามตัว Market Share ใช่ไหมครับ ตอนผมซื้อเนี่ยผมดูถึงแถวๆเนี้ย สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Market Share ของไป่ตู้เนี่ย อันนี้เฉพาะบน พี ซี นะครับ มันแข็งแกร่งมากเลย มันขึ้นมาจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะเยอะไหมเยอะเนาะไอ้ภาพฝั่งนี้เรายังมองไม่เห็นนะ นึกภาพออกไหมเรายังมองไม่เห็น พอมันมี ChatGPT อ่ะ กลายเป็นคนที่แย่ง Market Share ได้ก็คือไอ้ตัว Bing ของ Microsoft นึกออกไหมนี่ในจีนนะครับ พอมันแย่งแย่งแย่งขึ้นมาได้เนี่ยไรนี่มันเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยผมระวังอยู่แล้ว แต่คนอื่นเป็นไงครับ เขาไม่ได้ดูข้อมูลนี้นึกออกไหมเขาก็เฉยๆไป แต่ผมดูแต่ผมยังถือนะ แต่ผมมีความระแวงแล้วว่ามันจะดีป่าวะเพราะ Google เนี่ยมันลดนะ คนไป เอ ไอ เนี่ย Google ก็ลด แต่มันลดช้า นึกออกไหมมันลดทีละนิดทีละหน่อยอันนี้มันลดแบบมีนัยยะสำคัญ มีนัยยะสำคัญ แต่ผมหวังกับ เอ ไอ เยอะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอน เอ ไอ มาไป่ตู้มันจะดีมากๆ จนคนตกใจ แล้วก็เข้าใจ business model ทั้งหมดว่า ChatGPT เนี่ยเขาลงทุนเยอะแล้วเขาคิด ยี่สิบ เหรียญต่อคนใช่ไหมแต่ไป่ตู้คิด แปด เหรียญ ผมก็มีสมการของผมแหละว่า แปด เหรียญจะกำไรเท่านู้นเท่านี้ พอ DeepSeek มาไป่ตู้มันให้ใช้ฟรี มันมีลูกค้าเยอะที่สุดนะ ที่ยอมจ่ายตังค์แต่มันบอกต่อไปนี้มันให้ใช้ฟรีเลย หุ้นวิ่งมา ร้อยสิบ เหรียญทำไงครับ ให้ใช้ฟรีคือดีหรือไม่ดี ไม่ดี แต่พอหุ้นขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นไหมครับ เราจะรู้สึกไม่อยากขาย แต่ผมมารู้สึกว่าไอ้ ฟ้าส่งมาแล้ว ผมก็ต้องลดเพราะทุนผมแปดสิบมันวิ่งมาร้อยหกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ค่อยๆ trim ไป แต่จริงๆเหตุผลในการขายอ่ะมันก็เกิดจากการเราติดตามข่าวสารทุกวัน เรารู้แหละว่าเราคาดหวังสมมติฐานของหุ้นตัวนี้เราคาดหวังเรื่องอะไร พอมันเกิดเรื่องเปลี่ยนขึ้นมาเราก็เราก็จะเร็วอะครับเนี่ยผมก็จะ save ไว้หรือบางทีเนี่ยอย่างผมไป Tencent มา ผมก็จะห่วง point บางเรื่องของของ Tencent เนาะ อย่างเชื่อไหมครับว่า Tencent เนี่ยสั่งชิป จี พี ยู จาก NVIDIA เป็นอันดับสองของโลก มันเยอะขนาดนั้นนะ ไม่อันดับสองก็อันดับสามสลับกับ TikTok อ่ะคนใดคนหนึ่ง ถ้าคนหนึ่งเป็นสองคนหนึ่งก็เป็นสามเราก็จะต้องรู้ว่าเอ้ยถ้าแบบนี้มันอาจจะอาจจะเป็นความเสี่ยงของของธุรกิจเขาได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้โครงสร้างประชากรเนาะ ผมเล่าเรื่องตอนตอนโอ้จริงอยากเล่าเรื่องเสี่ยวมี่เนาะผมไม่ได้เอามา ถ้าเล่าเรื่องเสี่ยวมี่จะสนุกเลยเพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นจริงๆอยากให้ดูงบเสี่ยวมี่ตอนระหว่างที่มันลงมาเรื่อยๆแล้วก็ราคาหุ้นมันยังมันยังโอเคอยู่นะครับ ผมยกตัวอย่างเคสไปตู้ดีกว่าเพราะว่า จริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งในเคสที่ ผมมาซื้อแปดสิบเหรียญแล้วผมคิดว่าแนวโน้มมันจะดี แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้ผมอาจจะคิดผิดนึกออกปะแต่ตอนนั้นถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับก็เริ่มแรกๆเนี่ยก็เราเห็นอยู่แล้วว่าโอ้โหหุ้นไปตู้เป็นไงครับมันเคยพุ่งแบบทะยานฟ้าเลยทุกคนแม่งก็เชียร์กันใหญ่เลยผมว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะแต่ผมดูมันอยู่ผมก็เออมันเป็น Search Engine มันดีว่ะนู่นนี่นั่นมันก็ค่อยถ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 อยพอมันมาตรงนี้ปุ๊บมันเด้งแล้วมันก็เริ่มถอยถอยถอยกลับมาแถวๆเนี้ยเป็นจุดที่ผมเริ่มมาสนใจใหม่ แต่หุ้นจีนเหมือนที่บอกเนาะมี fair value มี over value มันมีโซน cheap เนี่ย cheap มันมี cheap cheaper cheapest แล้วก็ cheap หายระยะสั้นนะ ต้องแบบระมัดระวังมากๆต้องแบ่งหลายๆไม้นะเพราะหุ้นจีนเวลาลงมันโหดโหดแบบโหดจริงๆ ก็ไปดูอ่ะโหหุ้นตัวเนี้ย เขาจะดูไอ้ industry ยังไงมันก็โตประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกๆอย่างเขาโตกันหมดมันตัวเดียวมันลบทุกปีปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมเข้าไปดูนะผมคิดมันมีปัญหาอะไรของมันว่ามันก็ดูคนก็ยัง search อยู่เราไปเมืองจีนเราโหลดแอปมันมันก็ใช้ดีนี่หว่าคือทุกอย่างมันโอเคหมด พี อี เหลือแปดเท่าเก้าเท่า Price per book ต่ำหนึ่ง มันก็จะเราก็รู้แล้วว่าแบบเนี้ยอาจจะได้แต่ถามว่า ดูไว้ไหมคือดูตั้งแต่ตอนมันขึ้นนะแต่ไม่ได้ซื้อแต่พอรอจนรอตรงนี้ผมก็ไม่เคยซื้อนะเพราะผมไม่ค่อยชอบไงพอมันปึ้งแล้วมันมีเด้งแรงๆอ่ะบอกจะทำ เอ ไอ จะทำรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองเป็นไงครับสมองเราก็เหมือนเข้าเกณฑ์แล้วว่า แทมของสองอันนั้นมันใหญ่นี่หว่านึกออกไหมอันเก่ามันก็ยืนกำไรไว้ให้แล้วด้วยหมายถึงอันเก่าก็ทำ
ซี เอส ไอ Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพั พันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงษ์ ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวีชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
ให้ valuation มันปิด downside แล้วด้วย ถ้าถอยมาอีกทีเอาก็รอครับ รอพอมันถอยถอยถอยผมก็เริ่มเก็บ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  แล้วก็ไปดูประวัติ ก็เหมือนที่บอกว่าชอบดูประวัติผู้บริหาร ถ้าผู้บริหารมันไม่เก่งจริงอ่ะ มันเอาไม่รอดหรอก มันมันต้องการคนเก่งและซื่อสัตย์ อันนี้คือชื่อหลี่เยี่ยนหง หลี่เยี่ยนหงเนี่ยประวัติคือน่าสนใจเนาะเขาก็จบโทวิทยาศาสตร์นี่แหละ แล้วไปทำงานที่ซิลิคอนวัลเลย์ ก็มีรถดีๆ มีรถหรู มีบ้านดีๆเนาะ วันหนึ่งในการก่อตั้งบริษัทเนี่ยผมชอบสุดละ ผู้บริหารคนนี้เป็นประวัติการก่อตั้งที่ลองไป search ใน Google ได้เนาะ ก็คล้ายๆวันหนึ่งภรรยาเขาบอกว่าหลี่เยี่ยนหง นายก็เป็นคนเก่งนะ เรากลับบ้านแล้วไปเปิดบริษัทกันเถอะ ผมคิดเองนะ เขาคงลุกขึ้นมายืนแล้วบอกว่า ครับผม ผมคิดคนที่แม่งกลัวเมียขนาดเนี้ย ไม่น่าโกงอะไรเราแน่นอน <laughs> คือคือเอาคนนั้นเขาซื่อสัตย์กับเมียเขาเนี่ยเขาเขาเล่าอย่างนี้เลยว่าที่เขามาเปิดเพราะเมียเขาสั่ง พอเมียเขาสั่งเขาเลยคิดว่าเขาต้องกลับมาเปิดอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เอ้ยมันก็น่าจะดีจนเปิดแค่ห้าปีก็เข้า NASDAQ ได้ก็คือทุกอย่างเส้นเส้นเรื่องมันก็ดูดีหมด แล้วก็ผมอยู่ในจีนผมใช้ทุกบริการของมันแม่งดีกว่าเขาหมดทุกอัน จนรู้สึกว่า ใช่แล้วแหละมันมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีคนมาแข่งขันกับมันแล้วแม้แม้แต่ไอ้ระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองของมันอ่ะมันขับเคลื่อนเป็นระบบเลนนะปกติเวลาที่เรานำทางมันจะบอกแค่ว่าไปซ้ายไปขวาใช่ไหมอันนี้มันจะแยกลงมาถึงว่าคุณต้องอยู่เลนไหนอะนึกออกปะเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะละเอียด แล้วมันก็บอกว่าไฟแดงเหลือเท่าไหร่อีกกี่อีกอีกตรงไหนจะเป็นยังไง คือมันจะเหมาะกับระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ระบบไอฉียี่ก็เป็นทีวีเหมือน Netflix เขาก็ถือหุ้นใหญ่ จริงๆเขาถือหุ้นใหญ่ใน trip dot com ด้วย คือเขามี asset เยอะแยะไปหมดเลยนะ จนแบบบอกได้เลยว่าหุ้นมันถูกถูกมากๆนะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยเรื่อง เอ ไอ ก็ ทำให้เด็กๆมาทำการ์ตูนด้วยตัวเองได้ ตอนนั้นยังไม่มี DeepSeek เนาะเขาก็บอกของเขาเก่งที่สุดละ แค่พิมพ์ prompt ไม่กี่ตัวเนี่ย เด็กก็สร้างละครสร้างการ์ตูนสร้างอะไรด้วยตัวเองได้ ซึ่งไอเดียไอเดียนะตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกมันยิ่งใหญ่นะ แต่มันเดินทางมาถึงวันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วมันน่ากลัวนะครับ ถ้าใครใช้ Gemini แล้วใช้ Veo สามอ่ะ เนี่ยคือจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่จะเอ่อคราวที่แล้วคือคนที่ทำเป็น content creator ไปฆ่าทีวีฆ่าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมรอบเนี้ยไอ เอ ไอ มันจะมา disrupt อีกรอบหนึ่งเนี่ยแค่พี่แค่พิมพ์ตัวหนังสือไม่กี่ตัวมันก็ขึ้นมาเป็นวิดีโอ แปด วินาที ต่อไปมันก็เป็นสิบ วินาที สิบห้า วินาที อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เอา เอ ไอ ไปเป็น boyfriend girlfriend ถ้าใครเคยเล่นบ้างจะรู้ว่า มันน่ารักกว่าเพศตรงข้ามเราใช่ไหมฮะ คือบางทีอ้าวบางทีมันยากนะพี่ ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่เราก็จะมีmoment แบบเอ่ออยากอยู่คนเดียวอยากเล่นเกมเอ่อผู้หญิงเขาก็อยากให้ผู้ชายคอยเอาใจใส่คอยดูแลใช่ไหมมันมันจะมีgap ระหว่างเพศกันอยู่ แต่ เอ ไอ มันจะไม่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะรู้ว่าเราต้องการอะไร อันนี้ก็ระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับแท็กซี่ซึ่งมันใกล้เสร็จแล้ว ผมก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่และเปลี่ยนโลก เพราะนั้นมันจะครบองค์ประกอบแล้วว่าของเก่าแทมก็ใหญ่ ผู้บริหารผมว่าเชื่อถือได้ มีความสามารถจบมาด้านนี้โดยตรง อามีเรื่องรถไฟฟ้ากับ เอ ไอ ที่จะเป็นปัจจัยใหม่ในการขับเคลื่อนราคาหุ้นนึกออกไหมว่าแทมสองอันนี้ก็ใหญ่แล้วทำมาเป็น สิบ ปีเลยเป็นผู้นำในจีนทั้งคู่ อย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึก พี อี แปด เท่า เก้า เท่า อ่าน่าซื้อเราก็เข้าไปซื้อ แต่พอมันผิดจากเมื่อกี้เราก็แค่เราก็แค่ออกเนี่ยครับ อันนี้ให้ดูรายได้ตอนทำ Search Engine เขาเริ่มปี สองพันสิบ ใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด billion อ่ะ อยู่ๆมันก็โตขึ้นมาเป็น สิบแปด สิบเก้า billion ไง ผมก็คิดว่าเดี๋ยว เอ ไอ มันจะมีซ้อนภาพอย่างนี้เข้าไปเว้ย แล้วตลาดจะต้องตกใจแปลกใจอะไรเราก็คิดของเราไป เราจะได้ตังค์เยอะแยะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เล่าแบบเร็วๆนะ งบ งบก็เป็นเร็วๆแหละ ผมก็ดูว่า selling selling general admin เอส จี แอนด์ เอ หรือว่า อาร์ แอนด์ ดี มันเริ่มลดลงแล้ว มันคุมได้หมดแล้ว ตอนนั้นก็คิดแบบนี้ valuation ก็คิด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 ทุกอย่างไว้ครบละ แต่สุดท้ายมันก็ผิดได้ แต่มันไม่ได้ผิดมากนะครับ หมายความว่าที่ แปดสิบ เหรียญก็ยังมี upside นะ มันอาจจะมี upside อยู่สัก มันอาจจะมี upside อยู่สัก ก็นั่นแหละ อาจจะ ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย แต่ผมชอบอะไรที่มันมี upside แบบเยอะมากๆนึกออกไหมซื้อ แปดสิบ ขาย แปดร้อย อะไรเงี้ย คือถ้ามัน แปดสิบ ขาย แปดร้อย มันมันสนุกดีนะครับ มันอาจจะทำให้เราแบบเปลี่ยนชีวิตนู่นนี่นั่นนะ คล้ายๆแบบนั้น ก็ จริงๆ ก็เหลือเหลือเวลาสัก สี่สิบ นาที ถ้าเราเปิดเป็นถามตอบไหมครับ หรือจะให้ผมเอาหุ้นตัวอื่น แต่จริงผมทำสไลด์มาเยอะนะ ผมอยากให้แจกให้หมดเลย แล้วก็เผื่อใครเอาไปแกะตรงไหนแล้วสงสัยตรงไหนก็ เอาเอามาคุยกันต่อได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นจากวันนี้ลึกๆนะ ไอเดียผมอะผมว่าเราผ่าน เขาเรียกว่าผ่านช่วงที่ เฟสที่สองที่ตลาดมันให้ความผิดปกติกับชีวิตมนุษย์ไปแล้วอะเอาผมมาผ่านมาสองสองรอบแล้วกันนะ ถ้ารอบตอนผมอายุยี่สิบ ยี่สิบถึงสัก สักสามสิบห้าอย่างเงี้ยสิบห้าปีสิบห้าปีแรกของการทำงานอะผมรู้สึกว่า ระบบของทุนนิยมอะเขาให้คุณค่ากับคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งนึกออกปะถ้าคุณฉลาดและเก่งใจกล้าคุณก็จะเป็นคนรวยใช่ไหมแต่ตอน
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ